ได้ไหมแล้วน่ะ ตัวหลังมันจะสูงกว่าแม่นนี่ เอียงเอียงวะ อ่ะก็มาสวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังดัดแปลงช่วงล่างคูโบต้าครับ เจ้าของเดิมบอกไม่อยาก เปลี่ยนบูทระบบมันโลเลยครับให้ดามตายตัวแบบเจ็ดสิบครับ ทีมงานช่างกำลังจัดให้ครับ จัดโดยช่างแปะครับพี่น้อง ก็สวัสดีครั้งเนาะก็อยู่กับช่องอูช่างโกเหมือนเดิมครับ กำลังลุยงานครับ คันนี้จอดข้างปีแล้วครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในอูครับเรื่อยๆว่าเขาทำอะไรด้วย ไปเถอะครับอันนี้ซื้อมาต่อไปเองพี่น้อง จักมันถูกหรือแพงกว่าครับ พอมีมีเงิน ทั้งเส้นทั้งสื่อสด มาดู บีเหินหีครับบีเหินหี กำลังทำงาน คันนี้ ปูชนกับปูเจ็ด มากับแวะถามเลยแหละ อ่าอันนี้เดี๋ยวถามช่างบีเหินครับ กะรถเข้ามากับมาดีๆเป็นไรครับถึงจะมาตัดคอรถเข้ามาครับ
ใส่ใบดัน
ใส่ไปจัด <laughs> จัดไปครับเอาจัดไปชอบแบบไหนทำเอาแบบนั้นครับคนขับชอบแบบไหน อ่ะ จัดไป กำลังตัดคอไหมครับคันนี้ ตัดปากออก จะขยับไหมครับ ปากมันจะเลี้ยงคันนี้เป็นขั้นต่อขั้นแรกครับพี่น้อง อาจจะมีการผิดพลาดบางเนาะ ครับตรงไหนไม่ดี เราแก้ไขให้ครับ ไม่ถูกใจ ก็เกี่ยวได้เกี่ยวดีครับแต่ว่ายังไม่ถูกใจครับ ปากยังไม่ work ตู้ work ทุกอย่างครับระบบทุกอย่าง work หมดเลยครับ และแค่ระบบที่ไม่ work ก็ คือปากอ่ะ คันนี้อีกหนึ่งคันของเสี่ยบาสครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะของไปไหนครับวันนี้ สองคันนี้จะลงเกี่ยวหน้าปัง เตียตูครับ เตียแถวบ้าน อ่ะเราไปดูเรื่อยๆครับ ช่วงล่างเหลืออีกหนึ่งคันครับยังไม่ได้ขึ้นอันนี้ไม่เร่งครับพี่น้อง ใบกงใบเกี่ยว ตะแกง ช่างกะทอดแล้วครับ รอนำช่างแก้วกำลังทำสีครับอะไร กำลังถอดแยกอะไรจะมาทำสีครับ ตอนนี้ช่างแก้วก็ เก็บสีรองพื้นกันครับ แก้วสีรองพื้นพอไหม เออโอเค กำลังเก็บสีรองพื้นครับพี่น้อง เก็บสีรองพื้นใหม่ทั้งคันแล้วก็จะเปลี่ยนสีครับที่แรกว่าจะเอาเป็นสีน้ำเงินรถ เป็นสี สีน้ำเงินหมุกเนาะ เลยจะมาเป็นเปลี่ยนเป็นสีม่วงหมุกทองเขียวครับ มาดูสเต็ปช่างอาร์ตคูปตาครับพี่น้อง คูปตาข้อสิ่งที่พี่น้องหลายคนถามครับ ก็ราคาหมื่นแปดนี่คือเก้าห้า กับเจ็ดสิบครับ ก็สิ่งเนาะแต่ว่าสองหมื่นนี่จะเป็นเก้าสามก็ร้อยห้าเนาะช่างอาร์ตเนาะ ก็ถามว่าได้อะไรด้วย อาจจะมีโซคอใหญ่ครับสองศูนย์แปดศูนย์ โซคอ ประมาณนี้ครับมีโซคอมีราวบันไดมี ข้อสปริงอันนี้คันนี้เป็นข้อสปริงแบบสไตล์เดิมครับไม่ใช่ สไตล์ทั่วไปที่เขาใส่กันครับ ใส่มาแล้วสองข้อนี่ติดข้อสปริงเอามาขับมาต่อชิง ลูกค้าบอก ไม่รู้นะจบไม่จบผมไม่รู้ครับแต่ว่าก็ให้ผมต่อจริงแต่ทำใหม่พี่น้อง ต่อแล้วก็ได้อะไรอีกเนาะ คนถามว่าได้อะไรในราคาสองหมื่นบางคนอาจจะมองว่าแพงครับก็ดูครับสเตอร์ใหม่กับคู่หนึ่งครับ โซ่ก็ไปเท่าไรแล้วครับ ที่ทีมงานช่างทำเนาะ ชุดลูกกิ้ง ข้างหน้าก็ไปเท่าไรแล้วครับ ถ้าทำไม่ได้หรือว่าทำไม่มีกำไร ทำแล้วอยู่ไม่ได้ ก็ไม่มีใครทำหรอกพี่น้อง บางคนโทรมาถามก็อยากได้ถูกๆเนาะ ผมก็อยากทำให้ถูกๆเลยพี่น้องแต่ว่าก็ต้องเข้าใจครับต้นทุนมันมาสูงครับพี่น้อง อ่ะอีกสองข้อครับข้อก็เหลือหนึ่งข้อสองข้อสามข้อ สี่ข้อครับที่ปีนี้จะรับทำก็คือจบแค่นะครับ อันนี้ข้อนี้พวกนี้ก็อันนี้ลูกค้ามาจากกาฬสินธุ์นะเนาะ กาฬสินธุ์คันนี้สารคามครับ คันนี้ลำไปมาด แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งอยู่เขตอำเภอชุมพวงเราครับ แค่นั้นครับ อะไรกับนั่งทำรอครับ คันนี้ตูตาคันนี้จอดทางปีครับอันนี้ก็ อะไรคันใหม่ครับ กำลังเก็บสีจากภายในออกมาครับพี่น้อง เก็บสีภายในออกมาเก็บเลยครับจะเก็บสีช่วงล่างวันนี้ เก็บสีช่วงล่างให้มันเสร็จ เสร็จแล้วก็จะประกอบโซ่ประกอบใบครับ น็อตไม่พอ ประกอบโซ่ใบ ประกอบโซ่ใบเสร็จแล้วก็ ช่างแปะก็จะขึ้น ช่วงบนครับวันนี้ไปไล่เก็บคูปตาก่อน ถามว่าช่วงบนอะไรมีอะไรมาครบครับ อุ้มก็ได้แล้วครับ อุ้มมีแล้วทั้งน้ำมัน ครับอันนี้ เราไม่จำเป็นทำหนดทางการไม่จำเป็นที่จะต้องทำเองอะไรทุกชิ้นครับอะไรที่เราทำไม่ทัน หรืออะไรที่ว่ามันจะไม่ทันแก่งานครับ ซื้อได้ซื้อครับพี่น้องขอแค่รถเป็นคันพี่น้อง ผมก็เชื่อเสมอว่าไม่มีใครทำอะไรเองต่อรถทั้งคันไม่มีใครทำอะไรเองทุกชิ้นครับอย่างนั้นนี่ครับ สั่งแบบ จากอู่พระบาทสอนครับ งานเลเซอร์สวยๆพี่น้องราคาย่อมเยาครับ ไปดูต่อครับ อันนี้ช่างทำมาอีก อันนี้ช่างชนครับ กำลังไหลเชื่อมพี่น้อง คิดจนปวดหัวครับ ตีเซนจนเมื่อยด้วย <laughs> ช่างชนกำลังไหลตีเซน อันนี้อะไรนะ ล่าง ได้แผลนี่ไหนดูแผลดู วันนี้ได้นะครับ มีมีแผลอยู่ไม่ได้ครับพี่น้องหมอบอกให้ส่งพี่ไม้หนามึนไม่ยอมไปครับส่งโรงพยาบาลใหญ่ไม่ไปครับ รูเหมือนแค่แทงหมูนี่แหละพี่น้อง <laughs> เล็กต่ำ กำลังไหลตีเซนครับ ขอล่างนอน ประมาณนี้ครับฝีมือเด็กๆหัดทำพี่น้องก็ฝากผลงานเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างกึ่งเราต่อไป คันนี้ก็จะเป็นคูโบต้าแท็กเล็กครับคันนี้แปลงระบบพี่น้องใส่แล้วนี่คูโบต้าคันนี้แหละครับแท็กเล็กคันเนี้ย กินมือช่างชนไม่เช้านี่พี่น้องมีหลัวเล็กตัวไหนต่ำครับ ครับใหญ่จากสายพานมาสองเซนครับ มันจะมาทำเป็นสามเซน ชน ชนดูวินนั้นเป็นสามหล่องที่รอยเข้าไม่เฉียมติดกันได้ไหมอันนี้เหมือนรอยเข้าเฉียมวินติดกันมาหรือเปล่ามันมีอันตัวหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสามหล่องเลย คันนี้กำลังแก้ระบบใหญ่ระบบให้ครับ เปลี่ยนเสาตู้ครับเสาตู้หนาๆพี่น้อง ครับว่าคอมันหัก เจอรางนาสาม ยัดด้วยสีหุ่นนะครับ อยู่แน่นอนพี่น้อง <laughs> รับประกันจนมันหัก <laughs> อ่ะกลับมาดูต่อไปครับ โอ้ อันนี้จะเป็นตัวเดินแปด แปลงให้นะครับจัดการให้แล้ว แปด เช็คให้เรียบร้อยครับมอเตอร์ มอเตอร์คันนี้เช็คโดยช่างเอกมาลายยนต์ครับผม เช็คมอเตอร์เช็คปั๊มครับ มาดู ทีมงานช่างอันนี้ก็ช่างกึ่งครับ ช่างน็อต มีฉายาว่าช่างน็อตฉีกปอดปอดเปียดครับ อะไรจังนั้นแหละ มาดูช่างน็อตทำเพลาพัดลมครับ อะไรที่ลดต้นทุนที่เราพอทำเองได้เราก็ทำเองครับทำใช่ เนาะ ไอ้สองตัวแหละครับ ไปใช้งานสี่ตัวครับ ช่างน็อตจัดให้ครับเพลาพัดลม ช่างน็อตฉีกปอดปอดเปียด อันนั้นมาไล่เกียร์เฉียมด้วยนั่น
ก่อน
ซิดต้องมีคู่ไหม นี่ <laughs> ประสบการณ์สำคัญที่สุดใช่ไหม
สามตัวหวาง
ฮะ
เม็ดเลย
ใส่อะไรนะ
ทำอย่างนี้
มีแค่นี้
มัน
มันบางเกินไปไหมพี่
มันเลยแต่เรา
มีเมื่อจะตัด สี่มิลเองมันนี่มันสี่มิลตัว ตัดเลยตัดนั่นสี่มิลเสียบมันก็หายแล้ว ก็ อะไรก็พอทำได้ครับพี่น้อง อะไรพอทำใช่ก็ทำ ใช่ครับอะไรพอซื้อเขาก็ซื้อพี่น้อง สั่งกึ่งก็ตามสภาพครับ ใส่ตามทุนเนาะพี่น้องเครื่องกึ่ง ตอนนี้ก็ผมก็ว่าคุ้มแล้วครับ ซื้อมาน่าจะสองปีแล้ว ซื้อมาในราคาตอนนั้นก็หกหมื่นห้าครับ สองปี มิลลิงซื้อมาห้าหมื่นครับมิลลิง ผมว่าใช้คุ้มอันตอนนี้สองหมื่นห้าครับ ตัวนั้นเจ็ดพันครับพี่น้อง <laughs> ไข่ไปครับไม่มีมีเงินซื้อของดีๆมันครับ เอาแค่พอใช้ได้ครับอันนี้ก็ ของอาจารย์ครับ ให้มาใช้ก่อน มาทำต่อแท่งคางจนได้มีเงิน เรายังเอาไปให้ครับอันนี้ได้มาในราคาเจ็ดหมื่นครับ ของเฮียเป็ดโชคบุญชูครับ ต้องขอบคุณเฮียเป็ดอีกที่หนึ่งเนาะ ที่สนับสนุนผมทุกอย่างครับอะไรที่ ทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจครับ ทุกคนบอกทุกอย่าง สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือ แผ่นมวล แผ่นดัดครับทำให้ทุกอย่างครับ เห็นแต่ไม่ขอครับ อ่ะทีมงานช่างกำลังลองจะพ่นสีแล้วไปแกเอาสีรองผืนนี่แหละเด้อมันหนาดีมันมันเหนียวนะอันนี้มันไม่ค่อยเหนียวว่ะ เมื่อยัง เออ อันนี้ก็ไหลออกมาอีกอะไรเดี๋ยวไม่ติด เดี๋ยวกำลังเก็บสี ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานช่องอูช่างโกเลยครับ สั่งก็หลังจากวันที่ สิบหกช่างอาร์ตก็จะได้หยุดเช็ครถเจ้าของ ก็จะเริ่มเกี่ยวเขาวันที่ยี่สิบครับ ช่างน็อตช่างกึ่งก็ เปิดเทอมครับ เปิดเทอมอีกประมาณ สามสี่ เดือนมีนาครับวันที่หนึ่งมีนาเจอกันใหม่ครับช่างน็อต ก็จะมาฝึกงาน ฝึกงานทำงานอยู่ที่อูครับ ถึงเดือนก็ จะเริ่มเกี่ยวเขาแล้วนะพี่น้อง เอาแถวบ้านผมก็น่าจะประมาณวันที่สิบครับที่จะเริ่ม ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนประมาณแค่นี้เนาะพี่น้อง ยังไงก็ฝากติดตามผลงานครับ ช่องอูช่างโกเลยเนาะ สวัสดีครับผม